สวัสดีทุกคน ใครว่ามีผัวฝรั่งแล้วสบาย สบายถ้าทุกคนอ่านภาษาอังกฤษเก่งแล้ว หรือพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้ว หรืออ่านออกเขียนได้ภาษาอังกฤษก็จะสบาย แต่เราไม่มีพื้นฐาน ย้ายมาอยู่ใหม่ๆ ก็ต้องไปเรียนหนังสือ เลี้ยงลูกไปด้วย เรียนหนังสือไปด้วย มันไม่ได้สบายนะทุกคน มันสบายอยู่สบายใจ เอ้ยสบายกายแต่ไม่สบายใจ เพราะว่าหนึ่งเราต้องมาเรียนเหมือนกับเด็ก <laughs> เหมือนกับเด็กที่นี่ ดีนะที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเมียฝรั่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ได้ผัวสวีเดน บางคนก็ได้เยอรมนี หรือได้เดนมาร์ก หรือนอร์เวย์ ก็ต้องไปเรียนภาษาเขาอีก เหมือนเด็กๆไปเรียนหนังสือน่ะ นี่ อันนี้เป็นโน้ตที่ช่วยให้จำได้ <laughs> แล้วปากกาที่แม่ใช้ จะเป็นปากกาแบบหลายสี ดู ไปซื้อมาใหม่ แบบหลายสีเพื่อที่จะให้เราจำได้ มันจะช่วยทำให้สมองเราจำน่ะ มันเป็นสีสันสดใส เราก็ต้องมาหัดเขียน A B C เหมือนกับเด็ก แต่ว่า A B C มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม A B C มันจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ นี่แหละที่ยากที่สุด ของการเรียนภาษา มันง่ายสำหรับคนที่มีพื้นฐาน แต่สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานแบบเรามันค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากนะทุกคน ไม่ใช่ว่าค่อนข้างยากนิดนึงอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ยากมาก เพิ่งไปเรียนได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์เอง 2-3 อาทิตย์นี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน แต่ก็พอจำได้เป็นบางคำ เป็นบางคำนะ ไม่ใช่ทุกคำ เราก็พยายามหาปากกาที่มันหลากสีแบบนี้ เพื่อที่จะมาให้มันมองเห็นง่าย แล้วก็ช่วยเราจำด้วย เขียนตัวเล็กแล้วก็ต้องมาเขียนตัวใหญ่ เขียนตัวใหญ่แล้วก็ต้องมาเขียนตัวเล็ก เพราะมันจะมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ อันนี้จะเป็นที่เขียนเราเขียนไว้ เราจะเขียนคู่กันไว้ เห็นไหม เราจะเขียนพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ไว้แบบนี้ มันจะคู่กัน ตัวไหนที่เราจำไม่ได้เราก็จะเอาภาษาไทยเขียนไว้ข้างบน แต่อันนี้เราซื้อมาจากเมืองไทย ดีมากทุกคน มี 400 คำศัพท์ 4,000 คำศัพท์ มันมีให้เราอ่านแล้วให้เราจำแบบนี้ มันค่อนข้างจะดีมากๆเลย ดูนะทุกคน เห็นไหม มันจะมีคำให้เราตรงนี้ แล้วก็มีชื่อ สถานที่หรือพวกนกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราอ่านเนี่ยพร้อมกับคำศัพท์ให้ The sun rises in the east มันก็จะมีคำแปลให้เราด้วยนะมีคำแปลให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แต่เราก็ต้องพยายามเขียนแล้วจำ แล้วก็มันจะช่วยได้มากในคำศัพท์ที่เราไม่รู้นี่มีธงชาติให้ด้วย ดีมากเลยซื้อมาสองเล่มแบบนี้ ซื้อมาจากเมืองไทย มันมีคำศัพท์ให้เราด้วย แล้วก็มีสำหรับอะไรนะสำหรับ มันมีคำแต่งประโยคให้เราเรียบร้อยน่ะ เดี๋ยวในนี้น่ะ มันดีมาก ที่เราไม่ต้องไปไอ้นี่น่ะ เราแค่หัดอ่านฝึกอ่านกับฝึกเขียนอันเนี้ย แต่เวลาเราพูดอะเวลาเราพูดเราคุยใช่ไหมเสียงมันสำเนียงมันจะไม่เหมือนคนอังกฤษพูด แต่ว่ามันก็พอแทนกันได้ เวลาเราไปเรียนอย่างเนี้ย เราก็จะจำอันนี้ เราจะจำ I go to school by school bus เนี่ยไปกับรถโรงเรียนอย่างเนี้ย เราจะจำอันนี้ใช่ไหม I go to เราจะจำไปทีละตัวสองตัว แต่มันก็ยังโชคดีอยู่มันช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นสมุดจากโรงเรียน เป็นหนังสือจากโรงเรียน โรงเรียนให้มา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนเหมือนมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ เหมือนมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ มาเริ่มต้นปวดหัว ปากกาแบบนี้ดีมากเลยหลายสี หลายสีเพื่อที่จะให้เราจำ ตอนนี้เราจำได้แล้ว เราจำA B C ได้แล้ว ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ เหลือแค่เราต้องจำคำศัพท์ที่เราใช้บ่อยอะ่ะ เราต้องหัดจำตรงนั้นให้ได้ แล้วเราก็เอามาแต่งประโยค แต่ตอนนี้เรายังจำไม่ได้ สามีก็ถามว่าเขาสอนไหมเอ้ยเขาทำงานทุกวันเนาะเขาไม่มีเวลามาสอนเราหรอก แค่สอนลูกก็ ไอเนี่ย แค่สอนลูกก็มากพอแล้วอะ T T U B แล้วที่โรงเรียนไม่มีเพื่อนด้วยนะทุกคน เพื่อนไม่ค่อยมีเลยที่โรงเรียนน่ะ มีแต่คนปากีสถาน ผู้หญิงปากีสถาน แล้วพื้นฐานเขาน่ะก็มีเขาเรียนมาแล้วน่ะทุกคน ผู้หญิงปากีสถานเขาเรียนภาษาอังกฤษนะบ้านเขาน่ะ อัฟกันอย่างเนี้ย เขามีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาแล้ว แต่ประเทศลาวเรายังไม่มี ประเทศเราลาวของเรายังไม่มีไอเนี่ย พื้นฐานภาษาอังกฤษ นี่ปากกาเป็นสีสีแบบนี้มันจะช่วยให้เราจำนะทุกคนเห็นไหมสีมันจะสว่างแล้วมันช่วยให้เราจำช่วยให้เราจำ <coughs> ถ้าเราจำ A B C ได้อย่างเนี้ย เราก็ค่อยๆจำคำศัพท์ค่อยๆจำคำศัพท์มันให้ได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป <laughs> ชอบสีเขียวมากเลย สีเขียวสว่างมาก บางคนบอกเอออยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่งหาให้หน่อย ไปเรียนก่อน ไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็หาเอาเลยทีนี้ ไปหาเอาเองเลยอยากได้แบบไหน นะ A B C นี่ มันจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นี่แหละ บางทีก็ลืมตัวเล็ก เนี่ยเห็นไหมพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ปากกานี่จะสวยมากเลยเห็นไหมทุกคนมันช่วยจำได้ดีนะ ช่วยจำได้ดีมาก นี่ หาเพื่อนเรียน สามีไปทำงาน แม่อยู่บ้าน อยู่บ้านไปด้วยเรียนไปด้วยทำงานบ้านไปด้วย ไม่ได้สบายเลยทุกคน ใครบอกว่าเป็นเมียฝรั่งสบาย มันไม่จริง มาช่วงมาแรกๆนี่ หลายคนแทบเป็นบ้า ทั้งเหงาทั้งเศร้าอากาศก็หนาว ฝนก็ตกทุกวัน เอาอะไรมาสบายก่อน มันสบายกายแต่มันไม่สบายใจ มันปวดหัวเครียด หนึ่งไม่ได้ทำงานสองเลี้ยงลูกอยู่บ้านสามต้องมาเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าบางคนเจอสามีไม่ดีก็ยิ่งจะแย่ เป็นซึมเศร้าได้เลย แต่โชคดีไม่มีใครกดดัน สามีก็ไม่กดดัน มีแต่เรากดดันตัวเอง ต้องใส่แว่นสายตา ที่โรงเรียนต้องใส่แว่นสายตา พูดไปเรื่อย อันนี้พูดไปเรื่อย แต่ที่นี่มันดี มันดีตรงที่รัฐบาลเขาให้เรียนฟรี แล้วผู้หญิงอัฟกันหรือผู้ชายที่เขาย้ายมาเขาก็จะไปเรียนก่อน เรียนก่อน6 เดือนแล้วค่อยทำงานทำ หางานทำ แต่มันโชคดีตรงที่ เราเรียนแค่วันอังคารกับวันพฤหัส เราเรียนวันละ2 ชั่วโมง ก็เหมือนเราต้องมาจำที่บ้านเอาอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกหลานเพิ่งย้ายมาใหม่ๆ อย่าไปกดดันเขา ว่าอู้ยต้องส่งเงินกลับบ้านอย่างโน้นอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปกดดันเขาเลยให้เขาได้เรียนหนังสือก่อน เหมือนตัวเราอะต้องเรียนหนังสือก่อนก่อนที่จะหางานทำ สีปากกาสวยมาก เออสีปากกาสวยมากเลยดูสิ สวยมาก